Mechanical Keyboard คืออะไร ทำไมคนถึงฮิต custom อะไรได้บ้าง ถ้าใช้พิมพ์งานหรือเล่นเกมจะได้ feel ขนาดไหน พร้อมแนะนำแบรนด์ยอดฮิตอย่าง keychron และ royal kludge ฝากกด subscribe กันที่ช่อง KTC ด้วยนะคะ ตั้งแต่มีกระแส work from home นะคะทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยหันมาจัดโต๊ะทำงานกันมากยิ่งขึ้นทรายเนี่ยเรียกว่าเพิ่งจัดไปยกใหญ่เลยนะคะ และไอเทมที่ยอดฮิตติดกระแสในตอนนี้มาก ๆ คงหนีไม่พ้นคีย์บอร์ดนั่นเองค่ะ แต่สงสัยกันไหมคะว่าทำไมคีย์บอร์ดของแต่ละคนมันถึงมีสีสันที่ไม่เหมือนกัน มีไฟ มีความน่ารัก ความเท่มากมายเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ KTC ก็จะพามารู้จักคีย์บอร์ดที่เป็นมากกว่าคีย์บอร์ดทำงานกับ Mechanical Keyboard ที่ใครๆก็ใช้ได้ทรายต้องขอเล่าก่อนเลยนะคะว่าคีย์บอร์ดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันมีหลากหลายประเภทมากๆ มีทั้งแบ่งตามกลไกการทำงานของคีย์บอร์ด หรือหลักการทำงานของวงจรไฟฟ้า ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะเล่น IG หรือ Reel แล้วเห็นวิดีโอแต่งโต๊ะ แล้วก็เห็นคีย์บอร์ดนะคะ น่ารักสวยงามนะคะ อยู่บนโต๊ะ นั่นเรียกว่า mechanical keyboard หรือที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นั่นเองค่ะ หรือถ้าเป็นแบบทั่วไปนะคะ หรือที่ติดมากับคอม PC ตามบริษัทต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าคีย์บอร์ดแบบปุ่มยางค่ะ สามารถพิมพ์งานได้เหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง 2 แบบนี้ แต่ต่างกันแค่กลไกแผงใต้ปุ่มแค่นั้นเองค่ะ อย่างคีย์บอร์ดทั่วไปหรือคีย์บอร์ดปุ่มยางนะคะ เขาก็จะมีแผ่นยางเนี่ยปูไว้ข้างใต้ปุ่มนะคะ พอเรากดลงไปเนี่ยแผ่นยางมันก็จะไปชนกับแผงวงจรค่ะ ก็จะทำให้สามารถพิมพ์ได้เนาะ แต่คีย์บอร์ดแบบนี้ค่ะ ก็จะมีราคาที่ถูก แล้วก็ให้ความทนทานน้อยเสียง่ายนะคะ ถ้าเวลาเสีย1ปุ่มเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนยกแผงไปเลย แต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับการเลือกซื้อรวมถึงการใช้งานของเรานะคะ ส่วน Mechanical Keyboard เนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ แตกต่างกันที่กลไก Mechanical Keyboard เนี่ยเป็นกลไกแบบสวิตช์นะคะ ซึ่งถ้าปุ่มใดปุ่มหนึ่งเสียเนี่ยก็จะสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์แค่ปุ่มนั้นออกมาได้ เพราะว่ามันแยกออกจากกันทุกปุ่มนั่นเอง ดูแลง่ายใช้งานง่ายค่ะ แต่ Mechanical Keyboard เนี่ยก็สามารถแยกออกมาอีก 2 แบบค่ะ ก็คือแบบปกติกับแบบ Hot Swap Hot Swap เนี่ยเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนสวิตช์ออกมาได้เลย แต่แบบปกติเนี่ยนะคะ เราจะต้องบัดกรีสวิตช์เนี่ยออกมาจากแผงก่อน ซึ่งก็เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือ Mechanical Keyboard แบบที่ราคาถูกรวมถึงเป็นยี่ห้อทั่วไปนะคะ อาจจะต้องบัดกรีก่อน ส่วนถ้าเป็นแบบ Hot Swap เนี่ยคือเราสามารถที่จะถอดเปลี่ยนสวิตช์ออกมาได้เลย ซึ่งถ้าใครจะซื้อก็ต้องดูกันให้ดีๆนะคะ และที่เราจะต้องรู้จักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็คือในส่วนของสวิตช์ของคีย์บอร์ด ซึ่งจะมีสีพื้นฐานอยู่ 3 สีก็คือ Red Brown และ Blue ความดังของเสียงในแต่ละสีเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปรวมถึงอาจจะขึ้นอยู่กับยี่ห้อของสวิตช์นั้นๆด้วยนะคะ เราได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วนะคะว่า Mechanical Keyboard คืออะไร งั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำไมมันถึงฮิต ข้อดีที่ทำให้ Mechanical Keyboard เนี่ยเข้าถึงทุกคนได้ อย่างแรกนะคะก็คือสามารถ Custom ได้เองตามใจชอบ อย่างที่เพื่อนๆนะคะได้เห็นในโซเชียลกันไปนะคะ อย่างแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยค่ะ และก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างทนทานเลย ปุ่มไหนพังบ่อย หรือปุ่มไหนนะคะ เราอยากเปลี่ยนให้มันเป็นเสียงที่เบาลงมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็แค่ซื้อสวิตช์ที่ชอบนะคะ มาเปลี่ยนแทนการเปลี่ยนยกแผงเลยค่ะ สำหรับ Mechanical Keyboard นะคะ ที่วันนี้ทรายจะมาแนะนำมี 2 ยี่ห้อด้วยกัน ก็คือ Royal kludge และ Keychron ค่ะสำหรับ Royal kludge นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า RK เรียกว่าเป็น Mechanical Keyboard ตัวเริ่มต้นเลยสำหรับผู้เข้าวงการใหม่ๆค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยอยู่ในหลักพันนิดๆนะคะ รวมถึงสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใช้คีย์บอร์ดแบบไร้สายนะคะ ตัวนี้มักจะเป็นตัวแรกเลยค่ะสำหรับรุ่นยอดนิยมของเขานะคะ ก็จะมี RK 61 Plus แล้วก็ RK 84 นะคะ ที่ขนาดเหมาะกับการใช้งานค่ะ และวันนี้นะคะทรายก็มีรุ่น RK 84 มาให้ดูกันค่ะ ซึ่งคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะคะ ก็จะมี Layout อยู่ที่ 75% หรือเรียกว่า TKL นะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 84 ปุ่มด้วยกันค่ะ รวมถึงแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 3,750 มิลลิแอมนะคะ ไม่ต้องชาร์จถึง 3-4 สัปดาห์เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แบตเตอรี่ที่จะใช้ได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลใครเปิดไฟบ่อย อาจจะหมดเร็วกว่านั้นได้ค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็ยังรองรับทั้งระบบ Windows Mac iOS และ Android เลยค่ะ โดยคีย์บอร์ดรุ่น RK 84 เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ 3 แบบสูงสุด 3 เครื่องเลยทีเดียวนะคะ การเชื่อมต่อเนี่ยก็จะมีทั้งแบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบ 5.0 รวมไปถึงข้างหลังนี้เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อ USB แบบไร้สายแบบนี้ได้ และสุดท้ายนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ USB Type C อยู่ตรงนี้ค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ นอกจากจะเปลี่ยน keycap ได้แล้วเนี่ย รุ่น RK 84 ยังสามารถเปิดปิดไฟนะคะได้ถึง 19 โหมด ใครเนี่ยอยากเพิ่มสีสันให้กับการทำงานนะคะ ก็สามารถเปิดไฟเป็นสีสันได้เลยสำหรับการเปิดไฟในรุ่นนี้นะคะ เราก็จะกดที่ FN แล้วก็เครื่องหมายลูกศรขึ้นแบบนี้เลย แต่ถ้าจะปิดไฟนะคะ เราก็จะกดที่ FN แล้วก็กดเครื่องหมายลูกศรลงตัวนี้เลยแบบนี้เลยค่ะสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือกด FN แล้วก็ต่อด้วย Q W หรือ E ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็กดเชื่อมต่อ device ที่เราใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะคะ เทียบกับคีย์บอร์ดปกติเลย อันนี้คือคีย์บอร์ดปกติเนาะ กดแล้วมันจะดูจมๆนิดนึง แล้วก็เสียงมันจะไม่ค่อยมีเนาะ ส่วนอันนี้เป็น RK84 คือมันจะให้น้ำหนักที่ดีมากกว่า รวมถึงเสียงเนี่ย เสียงมันจะฟังได้ชัดเจนมากกว่าเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแบบ Red Switch นะคะของตัวนี้ ถ้าพูดถึงน้ำหนักของคีย์บอร์ดแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะมีน้ำหนักพอสมควรเหมือนกัน จริงๆ สามารถนำออกไปข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าควรหากระเป๋าที่เป็นเคสคีย์บอร์ดนะคะ ใส่หรือกระเป๋าโล่งๆที่ไม่มีอะไรกดทับคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปเนาะ จะได้ไม่พังง่ายค่ะสำหรับราคารุ่นนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 นิดๆค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อยากเริ่มใช้ Mechanical Keyboard นะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้เป็นตัวแรกเลยค่ะ มากันที่ Keychron กันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องยกให้เป็นคีย์บอร์ดไร้สายแห่งยุคกันเลย เพราะว่าเจ้าของนะคะเป็นการรวมทีมจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทั้งในด้านของดีไซเนอร์นักการตลาดจนไปถึงสาย production นะคะ ที่มีความหลงใหลในคีย์บอร์ด ซึ่งตอนนี้นะคะ Keychron เนี่ยเขาก็ออกรุ่นมาให้เลือกมากมายเลยทั้ง K1 K2 K4 แล้วก็ K6 นะคะ ซึ่ง 4 รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีความคล้ายคลึงกันมากเลย ต่างกันที่ขนาดของ Layout ซึ่งวันนี้นะคะ Keychron ที่เรานำมาให้ดูกันก็คือรุ่น K2 ค่ะ รุ่นนี้นะคะไม่มีnumpad รวมถึงมี Layout ขนาด 75% เทียบเท่ากับ TKL ของรุ่น RK 84 นี้เลยค่ะ ซึ่ง K2 รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้สูงสุด 3 ชิ้นเหมือนกันเลย สามารถรองรับได้ทั้งระบบ Windows Mac iOS และ Android เลยค่ะ ตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาถึง 4,000 มิลลิแอมป์นะคะ ใช้ได้ 3-5 สัปดาห์แบบไม่ต้องชาร์จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเช่นกันค่ะสำหรับรุ่น K2 นี้นะคะ ใช้งานได้ทั้งผ่านสาย USB รวมถึงบลูทูธแต่ว่าพอร์ตของตัวนี้นะคะ จะให้มาเพียงแค่ 1 จุด คืออยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ พร้อมทั้งสาย Type C to Type A ค่ะสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ของรุ่นนี้ก็กดง่ายๆเลยก็คือ FN แล้วก็กดเลข 1 ค้างไว้ 3 วิ หลังจากนั้นก็สามารถไปเชื่อมต่อกับ device ของเราได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะปรับว่าจะให้เชื่อมต่อกับ device ตัวไหนนะคะ เป็น Android หรือ iOS สามารถมาปรับที่ปุ่มนี้ได้เลย ปรับไปทางนี้เป็น Android และปรับกลับมาทางนี้เป็น iOS ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักของเจ้าตัวนี้กันเลยนะคะสำหรับตัว K2 ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าไม่หนักไม่เบานะคะ แต่ถ้าเทียบกับ RK 84 ตัวนี้แล้วเนี่ย ตัวนี้จะมีความหนักมากกว่านิดนึงมีความหน่วงๆมากกว่านิดนึง ถือว่าสามารถที่จะพกพาได้เหมือนกัน แต่ก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันค่ะสำหรับเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะสำหรับตัว K2 ตัวนี้กดไปเนี่ยค่อนข้างที่จะ กดง่าย แล้วก็เบารวมถึงเสียงเนี่ยมีความทุ้ม โดยรวมๆแล้วนะคะ ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากเนาะแต่ว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะซื้อนะคะ ก็อยากให้ลองไปสัมผัสกันก่อนเนาะว่าชอบแบบไหนค่ะ และสำหรับราคาของรุ่นนี้นะคะ K2 อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ เพื่อนๆชอบแบบไหนกันบ้าง หรือมีงบเท่าไหร่นะคะ ก็ลองชั่งใจดูเนาะและที่สำคัญถ้าใช้บัตรเครดิต KTC นะคะ แทนเงินสด ก็สามารถสะสม point ไว้รับส่วนลดต่างๆ มากมาย ทั้งในแบบช็อปออนไลน์รวมไปถึงไปซื้อตามหน้าร้านค่ะ และส่วนใครนะคะที่ยังไม่มีบัตรเครดิต KTC ก็สามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้ง่าย ๆ ไม่มีค่าแรกเข้า แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีด้วยค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ ใครเล็งรุ่นไหนไว้ หรือตอนนี้ใครใช้รุ่นไหนอยู่แล้วดีนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาแนะนำกันข้างล่างด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง KTC ของเราไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ค่ะ และวันนี้นะคะก็ขอตัวไปเล่นเกมกับเจ้าคีย์บอร์ดนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย